สวัสดีครับ วันนี้ขอออกมาพูดเกี่ยวกับวงการพระ สายอนุรักษ์นะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง ที่ท่านสมเด็จโตสร้างไว้ให้ลูกหลานเราได้ กราบไหว้บูชา ตอนนี้ก็มี คนออกมากล่าวร้าย กับกลุ่มอนุรักษ์ ซึ่ง เพื่อทำลายพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เป็นพระแท้ ที่ไม่เกี่ยวกับการค้าขายหรือพุทธาพาณิชย์ ได้เข้าไปแจ้งความกับพวกกองปราบให้ไปจับกลุ่มที่เขาศึกษาพระตามตำรา นะครับ หลักแห่งความเป็นจริง ทางวิทยาศาสตร์ แล้วทาง กองปราบ ก็ได้ไปหลงเชื่อกับกลุ่มเหล่านี้ แล้วผมคิดว่าน่าจะมีผลประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องเงินทองเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ อยากให้ทุกคนที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง ตามหลักวิทยาศาสตร์ตำราแห่งความเป็นจริง ได้ศึกษาให้ถ่องแท้ นะครับ แล้วเรียนรู้ให้เป็น กับสิ่งที่เขาได้มากล่าวอ้าง เพื่อทำลาย ภาพลักษณ์ของกลุ่มสายอนุรักษ์ โดยการใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์หาค่า ซึ่งที่อยู่ในองค์พระ นะครับ แล้ว พระที่เขามาบอกว่าพระกลุ่มสายอนุรักษ์เนี่ยเป็นพระปลอม แล้วเขาก็ไม่มีหลักฐาน มาพิสูจน์ โดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ เขากล่าวเพียงแต่ความอ้างอิงของบุคคล โดยไม่ได้ศึกษาเนื้อหาขององค์พระอย่างแท้จริง อันนี้ก็ ต้องไปว่ากันที่การ ตัดสินของ ศาลนะครับแห่งความยุติธรรม แต่ผมเชื่อว่าสายอนุรักษ์ เขาไม่น่าจะผิดนะครับ โดย เฉพาะเรื่องเนื้อหาของพระสมเด็จ ที่บ่งบอกว่าแท้หรือปลอมเนี่ย มันต้องพิสูจน์ให้ได้ถึงจะตัดสินนะครับ โดยอ้างบุคคลกลุ่มต่างๆหรือสาย ที่เขาซื้อขายพระออกมากล่าวอ้างหรือกล่าวหานะครับ ผมว่านะครับน่าจะเป็น เล่ห์เหลี่ยมของกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ โดยจะทำลายพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ทุกคนมีแล้วก็ห้อยอย่างมีความภาคภูมิใจ ในพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งเป็นพระแท้ โดยเราไม่ได้หวัง ว่าจะ ซื้อขายพระสมเด็จกันอย่างเดียวนะครับ เรามุ่งหวังอนุรักษ์ด้วย และเราพิสูจน์หลักฐานความจริง เวลาเราห้อยพระสมเด็จวัดระฆัง เราก็มีความภาคภูมิใจว่าพระองค์นี้ สามารถพิสูจน์หลักฐานความแท้จริงได้ นะครับ แล้วก็สบายใจ แต่เราเอาไปให้ กลุ่มที่เขาซื้อขายพระโดยบอกมีไม่กี่บล็อกแม่พิมพ์เนี่ย ตีเป็นพระของท่านเป็นพระปลอมหมด ท่านก็ มีความไม่สบายใจห้อยก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าเกิดเราพิสูจน์หลักฐานตามหลักความจริงสามารถพิสูจน์ได้ เวลาท่านห้อยพระสมเด็จวัดระฆัง ท่านก็มีความภาคภูมิใจว่าพระองค์นี้คือพระแท้ ทันยุคทันสมัยที่ท่านสมเด็จโตสร้างไว้ นะ ให้ท่านดูเนื้อหาความเก่า นะครับ หลักความจริงนะครับที่เขามีหลักฐาน ตำรานะครับ แต่เรื่องที่สายอนุรักษ์เขา โดนฟ้อง เรื่องต่างๆอันนั้นอาจจะเป็นผลประโยชน์แล้วก็ลิดเครดิตของกลุ่มสายอนุรักษ์ เพราะผมได้ข่าวมาว่า จะมีการคืนพระ สมเด็จกันมากมายนะครับ โดยเขาไปพิสูจน์ ทางหลักวิทยาศาสตร์ ต่างๆแล้วเนี่ยอายุของพระไม่ถึง เขาก็รวมกลุ่มกันอาจจะมาคืนพระ นะครับเป็นมูลค่า อาจจะหลายร้อยล้านบาทนะครับ ให้ท่านที่ติดตามผม รอฟังรอดูข่าวสารเหล่านี้นะครับ อย่าได้หลงเชื่อกลุ่มพวกเหล่านี้นะครับ โดยเขาเสียผลประโยชน์ ที่เขามาลิดเครดิตเนี่ย อาจจะเป็นการลงขันกันเพื่อทำลายภาพลักษณ์ ของกลุ่มสายอนุรักษ์ให้เสื่อม เพราะตอนนี้สายอนุรักษ์เนี่ย ได้ออกมา เพื่อรวมพลังกันนะครับ อนุรักษ์พระสมเด็จวัดระฆัง นะครับโดย การจัดงานต่างๆให้มีความเชื่อถือกันมากขึ้นนะครับ แล้วต่างชาติก็ยอมรับ นะครับ อันนี้วันนี้ผมก็อยากเอามาพูดนะครับ เพราะว่า ท่านที่มีพระสมเด็จวัดระฆังที่พิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย ผมอยากถามท่าน ทั้งหลายที่มีพระเหล่านี้ ท่านห้อยพระสมเด็จ พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วท่านมีความภูมิใจไหม นะครับ นะ โดยกับพระที่ท่านมีแล้วท่านไปให้เขาบอกว่า เป็นพระปลอม ท่านก็ไม่สบายใจ ท่านก็ต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าพระของท่านเนี่ยเป็นพระแท้ไหม คนที่ศึกษาพระ อย่างจริงจัง ด้วยหลักฐานวิทยาศาสตร์ผมเชื่อได้ ว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ต้องไม่เชื่อกลุ่ม ที่ออกมาแอบอ้าง โดยใช้กฎหมาย นะครับทำลาย กลุ่มสายอนุรักษ์พระสมเด็จวัดระฆัง ที่สร้างไว้เป็นล้านล้านองค์ เพื่อคนไทยได้กราบไหว้บูชานะครับ ไว้ยึด เหนี่ยวทางจิตใจนะครับปกป้องคุ้มครองพวกเรานะครับ อย่าได้หลงเชื่อนะครับวันนี้ที่ผมออกมานะครับ กลุ่มที่ติดตามผมเนี่ยผมคิดว่าท่านก็ไม่น่าจะเชื่อ กลุ่มเหล่านี้นะครับ โดยเฉพาะนะครับ กลุ่มศิลป์ ต่างๆนะครับที่เขาออกมาพูดกล่าวร้ายโจมตีเนี่ย ผมเชื่อว่าผลประโยชน์เหล่านั้นเขาต้องได้นะครับ ผมเชื่อว่า กลุ่มเหล่านั้นอาจจะมีการลงขันกันนะครับเพื่อทำลาย นะครับ ทำลายกลุ่มพระอนุรักษ์ แล้วเขาเสียผลประโยชน์ นะครับ เขาก็เลย รีบตัดตอนนะครับลิดเครดิตกลุ่มสายอนุรักษ์พระสมเด็จวัดระฆัง หรือพระที่สามารถพิสูจน์ทางหลักวิทยาศาสตร์ เขากลัวแห่งหลักความจริงนะครับที่พิสูจน์ได้ เพราะเขากลัวสูญเสีย สิ่งต่างๆรายได้ที่เป็นเงินทองมหาศาลของเขานะครับโดนทำลาย โดยกลุ่มอนุรักษ์ เพราะเขาไม่สามารถขายพระปลอม นะครับ ที่เขาทำมาแอบอ้างเพื่อขายพระหลายๆล้านให้กลุ่มที่ไม่รู้ไม่ได้ศึกษาพระอย่างจริง แล้วผมเชื่อกลุ่มเราที่ ศึกษาพระสมเด็จหรือศึกษาพระ เบญจภาคี ที่รู้หลักความจริงหลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ที่มาที่ไปของสิ่งเหล่านั้นนะครับ เขาไม่เชื่อแน่นอนนะครับ ผม ขอถามท่านที่เอาพระสมเด็จ หรือพระ ต่างๆชุดเบญจภาคีไปให้กลุ่ม สาย พุทธาพนิชหรือค้าขาย อยากถามว่าท่านขายได้ไหมแล้วเขาตีพระท่านเป็นแบบไหน ผมเชื่อได้เลยนะครับไม่ผิดพิมพ์ หรือไม่ทันยุค นะ หรือเป็นพระยุคหลัง คำตอบเหล่านี้ผมเชื่อว่าทุกคน ที่เอาไปให้เขาดูเนี่ยต้องรับคำตอบลักษณะนี้นะครับ โดยเฉพาะ เขาไม่ได้ศึกษาตามตำรา หลักแห่งความจริงหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ขอให้ทุกคนคิดกันให้ดีนะครับ เพราะว่ามีกลุ่มที่ทำลายนะครับพระสมเด็จสายเราสายอนุรักษ์นะครับ ผมมีผมก็ภาคภูมิใจ ในพระที่ผมมีนะครับ แล้วก็พิสูจน์ตามหลัก วิทยาศาสตร์แห่งความจริงหลักฐาน ทางตำรา นะฮะ ผมก็ห้อยด้วยความสบายใจ ถ้าเราไปให้เขาดูเขาตีเป็นพระปลอม พระเหล่านี้เราก็ ห้อยแบบว่าไม่สบายใจแต่ถ้าเกิดเราตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์หาค่าอายุ ที่อยู่ในองค์พระเนี่ย ผมเชื่อทุกคนห้อยแล้วมีความสุขมีความสบายใจ นะครับเพราะเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการค้าขายพระ เหล่านี้นะครับ ขอให้ท่านศึกษากันอย่างจริงจังแล้วก็ เผยแพร่ความรู้ ให้คนอื่นเขาได้รู้กันนะครับทาง YouTube หรือเพจต่างๆนะครับเราช่วยกันนะครับ เขาจะได้ไม่ทำลายพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสมเด็จโตสร้างไว้นะครับ ขอให้ท่านที่ติดตาม ช่วยแชร์ ช่วยกันทำนะครับแห่งหลักความจริงให้รู้นะครับ บางที ท่านที่โดนคดีอาจจะสู้คนเดียวไม่ไหว ท่านต้องช่วยกันอนุรักษ์ไม่ว่ากลุ่มไหน ชมรมไหนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ